หลายคนบอกคิดแตกต่างเป็น White Ocean ทะเลสีครามท้องทะเลยังกว้างใหญ่ยังสามารถไปหาได้ ซึ่งพวกเราทำนะครับเราจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเกือบทั้งนั้นเลย ดีที่สุดถ้าเจ๋งกว่านั้นอีกครับเราจะไป White Ocean ครับทะเลสีขาวไม่มีใครทำเลย อย่างผมทำ White Ocean เนี่ยหลายอย่างนะครับอย่างเรื่องหลักสูตรภาวะผู้นำเด็กเนี่ยไม่มีที่ไหนทำเลยนะครับในประเทศไทยมีแต่ต่างประเทศที่ผมไปเรียนมาแล้วก็ทำหลักสูตรทุกโรงเรียนไม่มีการพัฒนาผู้นำเด็กเลย เอ่อนิสัยใจคอเด็กเดี๋ยวนี้มีความก้าวร้าวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยไม่มีใครสนใจเราทำฮะเพราะเราเห็นต้นแบบที่ดีจากสังคมที่เจริญแล้ว เรื่องของศูนย์พัฒนาฝึกอบรมทั่วประเทศก็ไม่มีใครทำเราก็ทำเป็นเจ้าแรก นะครับเรื่องราวพวกนี้นะครับจะเป็น White Ocean ซึ่งไร้คู่แข่ง สามารถทำได้นะครับไอตัวที่คุณแบงค์เสริมเรื่องของภาษีเนี่ยไอตัวนี้ก็สำคัญนะครับอยากจะฝากท่านเน้นย้ำเลยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากสุดท้ายครับอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้นอกจากเราไม่อยากทำและขี้เกียจทำนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องเอ่อผมคงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่อยากจะแชร์กับทุกท่านได้รับทราบไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังด้านล่างมีคำถามประเด็นไหนอยากจะถามไหมครับ
เอ่อเป็นสองคำถามแล้วกันนะครับ ก็คำถามแรกเลยที่ท่านวิทยากรพูดถึงเรื่องเอ่อ ทางด้าน เอ อี ซี นะครับที่จะมี free trade ทางด้านแรงงานหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเอ่ออยากทราบว่าเป็น คือจำกัดกลุ่มแรงงานประเภทไหนหรือว่าทั่วไป คือหมายถึงว่าเป็นแรงงานเป็นบางกลุ่มหรือเปล่าครับที่ว่าจะเสรีในเรื่องของการเอ่อแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของแรงงานในกลุ่มอาเซียนนะฮะส่วนคำถามที่สองคืออยากทราบอีกทีหนึ่งนะครับให้ชัดๆเลยว่าเอ่อธุรกิจประเภทไหนนะครับที่จะได้รับผลกระทบนะฮะอย่างโดยตรงนะครับจากการเปิดเขตการค้าเสรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคผมขออนุญาตตอบก่อนแล้วกันเนาะอ่ะคำถามที่หนึ่งถามว่าแรงงานประเภทไหน ที่จะมีการเคลื่อนย้ายอย่างเสรีแรงงานคำตอบนะครับแรงงานที่เป็นวิชาชีพ เช่นบัญชีทั่วโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นบัญชีจะมีค่าแรงสูงมากวิศวกรสามารถที่จะเคลื่อนย้ายอย่างเสรีเลยเพราะวิศวกรทั่วโลกเรียนมาเหมือนเหมือนกันแพทย์นะครับ จะเคลื่อนย้ายได้ทั่วโลกเพราะมีวิชาชีพเหมือนเหมือนกันอะไรก็ตามที่เป็นวิชาชีพนะครับจะสามารถเคลื่อนย้ายอย่างเสรีครับ นี่เป็นคำตอบครับ โอเคนะครับสั้นๆ ข้อสองอ่าเชิญเชิญคุณแบงค์ข้อหนึ่ง
ครับ อ่า อ่าโอเค ข้อสองนะฮะในมุมมองของผู้ประกอบการนะครับ อาชีพที่จะได้รับการกระทบมากที่สุดก็คือเรื่องของ บริการนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นการบริการนะครับ เมื่อกี้ช่วงที่ดรบัญญัติบรรยายเนี่ยนะครับ ดรบัญญัติได้พูดถึง ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งมีทักษะด้านของภาษานะครับปัจจุบันเนี่ยคนชาวต่างชาติที่เข้ามาทำมาหากินในบ้านเราที่มีฐานรายได้สูงที่สุดก็คือฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าจำนวนเยอะที่สุดนี่คือพม่านะครับ อาชีพบริการนะครับเพราะว่าความต้องการในอนาคตนะครับคุณอย่าลืมนะครับยุคที่เรากำลังจะอยู่เนี่ยยุคยุคพ่อยุคแม่เราเนี่ยหรือยุคคุณพี่ทั้งหลายที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือยุคเบบี้บูมนะฮะคือยุคเศรษฐกิจก่อนนะครับอาเซียนแล้วก็มายุคเรา Generation X นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้หรือสิ่งที่กำลังจะขายอยู่ปัจจุบันนี้เรากำลังจะขายกับเด็กยุคใหม่ นะครับเด็กที่เกิดมากับ iPad Tablet iPhone นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ปรับตัวนะครับนอกจากกลุ่มอุตสาหกรรมการบริการแล้วนะครับกลุ่มเรื่องของการขายสินค้าที่เขาเรียกว่าสินค้าที่ไม่มีโน้ตฮาวอะครับ สินค้าที่เป็นสินค้าพื้นฐานนะครับเพราะว่ามันจะทะลักโอเคจีนไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของของการค้าครั้งนี้นะครับแต่เวียดนามนะครับคือส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโครงการรัฐบาลเพิ่งอนุมัตินะครับถนนนะครับเชื่อมต่อจากเวียดนามนะครับผ่านลาวแล้วก็เข้าสู่ไทยนะครับตอนนี้ถนนเริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าจากจีนนะฮะจะทะลักเข้ามาแบบมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเรื่องของธุรกิจบริการนะครับและสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปกระทบแน่นอนถ้าท่านไม่ปรับตัวฟันธง
หนึ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและงานบริการทั้งหลายนะครับจะเจ๊งน้อยมากครับโดยเฉพาะถ้าท่านทำทัวร์ นะครับทำเรื่องของการท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทสปาท่านเจ๊งยากครับเพราะคนจะหลั่งไหลมาประเทศไทย ท่านไปร้านสปาที่ต่างประเทศนะครับนวดๆแค่บีบๆแค่นั้นเองมาประเทศไทยทำอย่างดีเลยเห็นไหมครับราคาก็ถูกด้วยท่องเที่ยวนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการถือเป็นไฮไลท์อันดับหนึ่งเลยนะครับที่ตอนนี้ก็ปรับตัวกันเยอะโอเคนะครับอันที่สองครับเรื่องของการแพทย์และสุขภาพ การแพทย์และสุขภาพต่างๆพวกนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยมหาศาล อันที่สามครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของอาหารครับ อาหารทั้งหมดเนี่ย อู่ข้าวอู่น้ำอยู่ที่ประเทศไทยใครก็ตามที่ทำอาหารต่างๆนะครับตอนนี้ผมก็สนใจทำธุรกิจนะครับผมทำข้าวหอมมะลิเพื่อสุขภาพ นะครับดีลกับ partner ที่เป็นโรงสีอยู่ อันนี้ก็สามารถที่จะ ส่งไปขายออกได้ทั่วโลกเลยนะครับเรื่องของอาหารนะครับทั้งหมดนะครับสามนะครับสี่เรื่องของการขนส่งครับเพราะการค้าชายแดนจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำการค้าขนส่งนะครับกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยประเทศไทยอยู่ตรงกลางท่านนึกภาพออกใช่ไหมครับ ทำขนส่งเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ไม่มีทางตายฮะ จะเป็นธุรกิจที่บูมมากนะครับตัวถัดไปนะครับข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการจัดอีเวนต์เหมือนของคุณแบงค์ที่ทำอยู่เนี่ย จัดอีเวนต์จัดงานประชุมจัดสัมมนาทั่วโลกจะหลั่งไหลมาประเทศไทยนะครับโดยกลุ่มประชาคมอาเซียนเพราะมันถูกแล้วก็มันมีทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวที่มากมาย แล้วก็พร้อมด้วยอัธยาศัยไมตรีของคนไทยนะครับผมสรุปหลักๆนะครับห้าเรื่องนะครับที่น่าสนใจครับขอบพระคุณสำหรับคำถามครับ มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมเรียนเชิญนะครับ มีไหมครับถ้าไม่มีผมจะเรียนเชิญ เอ็ม ซี มาเชิญชวนทุกท่านปรบมือให้ผมสองคนแล้วผมจะได้กลับบ้านสักทีครับ <laughs> มีเพิ่มเติมไหมครับ เชิญเชิญนะ
ก็คือ คือเห็นอ่าท่านดรพูดเรื่องเศรษฐกิจนะครับในฐานะที่ผมเป็นเป็นคน
ครับ
ร้องเพลงนะครับก็จะถามจริงๆว่า
ครับ โอ้โห
สิ่งที่ผมสนใจที่สุดคือเทคโนโลยี
ครับผม
คือวันนี้ผมไปที่ที่ฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ
เมืองเราเขาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะมี สี่จี
ครับ
บ้านเรา สองจี ครึ่ง <laughs> นะครับ สองจี ครึ่ง
ครับ
ผมไม่รู้ว่าวันนี้อ่าในในผมไม่มองถึงกฎหมายเพราะบ้านเรากฎหมายมันตีความทุกอันนะครับไม่มีกฎหมายไหนที่ใช้ได้เลยมีแต่ต้องตีความหมด
ครับ ครับผม ครับ
ผมมองว่าในวันนี้ ถ้าเรายังคานอยู่อย่างนี้นะครับในเรื่องเทคโนโลยีที่เรายังคานอยู่อย่างเงี้ยในวันที่พม่าที่ท่าเรือทวายเขากำลังแบบยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหเยี่ยม
นะครับในวันที่เวียดนามการท่องเที่ยวเขาที่รัฐบาลเขาส่งเสริมทุกอย่าง
สุดยอด อืม
เปิดไฟเขียวให้ให้กับทั่วโลกไปไปในบ้านเขา
ครับ
แต่ในบ้านเรานะครับวันนี้ซึ่งยังมีทุกเรื่องเป็นปัญหาหมด
ครับ
นะครับผม ไม่ไม่แน่ใจว่าในส่วนของ ของเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยที่จะทำเอื้อเอื้อประโยชน์ให้กับทุกชนชั้นในบ้านเราได้จริงๆคือเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเมื่อไหร่ที่ผมผม ที่มันจะสามารถเป็น สามจี ได้จริงๆเพราะวันนี้ก็รู้สึกว่า สามจี ก็จะมีปัญหาอีกใช่ไหมจะยกเลิกผมไม่แน่ใจว่าจะยกเลิกหรือเปล่าเพราะว่าที่ได้แล้วประมูลผิดขั้นตอนอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆผมว่าน่าจะยกเลิก
โอเค
สามจี ให้เป็น สี่จี ไปเลยนะครับ
<laughs> ภายในสองปีนี้นะครับภายในสองปีนี้คิดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยนะครับผมภาวนาเช่นนั้นนะครับให้เกิดขึ้นเพราะไม่เช่นนั้นเราลำบากมากนะครับ ท่านรู้เรื่องได้ดีมากเลยนะครับเอ่อแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ รอลุ้นอีกสองปีครับเชื่อไหมผมไปเวียดนามเนี่ยเคยไปเวียดนามใช่ไหมครับ ไปเวียดนามมี Wi-Fi ใช้เกือบทุกที่เลยอ่ะโอ้โหมันอะไรกันเนี่ย ถนนเขาไปได้แบบซุปเปอร์ไฮเวย์เลยแต่เวียดนามยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะ โอ้โหแบบอะไรกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีรถเบนซ์เต็มถนนเลย แต่มีแค่ สองจี เนี่ย Wi-Fi เนี่ยจะใช้นี่ก็ต้อง เอ่อ ต้องใช้ hotspot ตัวเองใช้ mobile เองไม่สามารถมี Wi-Fi ไปโรงแรมไหนๆก็ไม่มีฟรี Wi-Fi นะครับเรื่องนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานรอลุ้นกันนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับสไตล์ก็คือเอาปากไปอย่างเดียวเท้าจะไปหาข้างหน้านะครับด่ารัฐบาลทุกที่เลยฮะ นะครับด่ารัฐบาลทุกที่คือถ้าไม่ทำไหนไม่ว่ารัฐบาลไหนผมด่าแหลกเลยนะครับด่าผ่าน Facebook ด้วย นะครับ ต่อว่าเนี่ยเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศเพราะเราไปเห็นต่างประเทศเนี่ยเขาทำอะไรได้ดีมากเลยและคนไทยยังเป็นอยู่อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญคุณแบงค์เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยอย่างนี้ครับเมื่อกี้สักครู่ข้างล่างกระซิบมาบอกอยากให้ดรย้ำเรื่องข้อสี่ข้อห้าอีกสักทีหนึ่ง
ข้อสี่ข้อห้าใช่ไหมครับโอเคขอบคุณนะครับ
ครับครับ
SME นะครับที่จะต้องปรับตัวหกข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งคือเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม ถึงจะอยู่รอด ข้อที่สองเรียนรู้เรื่องบัญชีการเงินและภาษีถึงจะอยู่รอด ข้อที่สามเรียนรู้เรื่องการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับข้อที่สี่การตลาดยุคใหม่โดยใช้โซเชียลมีเดีย นะครับพวก Facebook พวกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ Google อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับจะช่วยพวกเราได้เยอะ ข้อที่ห้านะครับเรียนรู้การสร้างระบบจัดการภายใน อธิบายง่ายๆคือซื้อซอฟต์แวร์มาใช้เถอะครับ ซอฟต์แวร์มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านเราไม่ต้องไปเวอร์เอาหลักล้านเอาหลักพันหลักหมื่นก็พอนะครับซอฟต์แวร์ที่มาช่วยเราจัดการเนี่ยสามารถติดตามได้เลยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วสมาร์ทโฟนใช้ได้หมดเลยตอนนี้เขาทำโครงการไปถึงไหนแล้วเขามีอะไรยังไงบ้างติดตามอย่างนี้เลยนะครับซอฟต์แวร์เรามีเพียบเลยนะซึ่งสามารถให้คำแนะนำได้นะครับผมก็ทำ software house ด้วยอันนี้จะช่วยได้นะครับข้อสุดท้ายครับบริหารเรื่องคน ก็คือจัดตั้งหน่วยงาน เอช อาร์ ครับหรือ Human Resource เนี่ยขึ้นมาเลยครับเพราะเขาจะคอยประสานงานกับเราในเรื่องของการบริหารคนตั้งแต่การคัดเลือกคนพัฒนาคนและการรักษาคนนะครับอันนี้คือหกข้อที่ SME เจ้าไหนปรับตัวได้ก่อนก็สามารถที่จะอยู่รอดได้ภายใต้ Red Ocean หรือทะเลแดงที่แข่งขันกันดุเดือดครับ โอเคนะครับ
ครับผม ก็ท้ายสุดนะครับคงจะเป็นหมดเวลาแล้ว <laughs> นะฮะหมดเวลาแล้วขอฝากนิดนึงนะโฆษณานิดนึงก็แล้วกันนะครับก็ วันนี้นะครับขอบคุณทาง ผู้จัดงานมหกรรมอาชีพนะครับก็ขอบคุณมากที่ที่เราได้มาแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ประสบการณ์อันน้อยนิดของผมก็คิดว่าท่านน่าจะนำไปสร้างประโยชน์ในการทำธุรกิจได้นะครับก็ฝากไว้ท่านใดสนใจนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่เว็บไซต์ BC Event Rental นะครับถ้าจะจัดงานนึกถึง บี ซี ถ้าจะขนของนะก็นึกถึงเรานะฮะถ้าจะอบรมก็ต้องนึกถึงสยาม เอช อาร์ นะครับก็มีครบวงจรแล้วก็ฝากไว้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามานั่งฟังเราสองคนพูดกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกลงเอาอะไรยังไง